เวลา 12:24 นาทีวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยมหาสารคามอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะพระพุทธกันทรวิชัยอภิสมัยธรรมนายกซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจังหวัดมหาสารคามแล้วทอดพระเนตรการแสดงฟ้อนรำของนิสิตคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์ร่วมกับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำนวน 40 คนในเพลงฟ้อนฮับเสด็จเจ้าฟ้าเป็นเพลงที่ประพันธ์ขึ้นโดยอ้างอิงเนื้อหามาจากการถวายพระพรในคติชนท้องถิ่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ทรงเป็นประธานงานเสวนาวิชาการหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ 2 Thai Textile Trend Book Autumn Winter 2022-2023 ซึ่งเป็นงานเสวนาต่อเนื่องจากการเสด็จไปทรงเป็นประธานในงานดังกล่าวเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 ที่กรุงเทพมหานคร โดยวันนี้เป็นกิจกรรมสัญจรเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้แก่นักศึกษาผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่นและงานดีไซน์ระดับภูมิภาคได้ใช้หนังสือเล่มล่าสุดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผ้าไทย โอกาสนี้ทรงร่วมบรรยายและแบ่งปันประสบการณ์ด้านแฟชั่นแก่นิสิตผู้ประกอบการและผู้ที่เกี่ยวข้อง
มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เลยอยากจะคืนสังคมอยากจะคืนความรู้แบ่งปันความรู้ที่มีอยู่อันน้อยนิดเนี่ยมอบแก่ทุกคน เพื่อ พูดยังไงเนี่ยให้ทุกคนได้มีอาชีพ ได้มีความรู้ แล้วก็ได้ กรุณาช่วยๆกันไปสอนผู้คนให้หน่อยว่า เรา อาชีพของเราสามารถทำรายได้ให้กับครอบครัว ทำรายได้ให้กับชุมชนทำรายได้ให้กับประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านหญิงเชื่อเหลือเกินว่า อาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่สำคัญนะเป็นอาชีพทางเศรษฐกิจที่ดีเป็นอาชีพหนึ่งนะคะ ก็ สำหรับคนที่ ก้าวเข้ามาสู่สายอาชีพนี้แล้วเนี่ย ก็ขอให้ซื่อสัตย์กับตัวเอง เป็นที่ตั้ง ซื่อสัตย์ในที่นี้คืออะไรซื่อสัตย์ว่าฉันรักมัน
ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยจัดแสดงการใช้กลุ่มโทนสีในทิศทางต่างๆอาทิครามถือเป็นโทนสีแห่งใจกลางเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างสรรค์เฉดสีใหม่ๆของเทรนด์ผ้าไทยในฤดูกาล Autumn Winter 2022-2023 กลุ่มสีแดงอมม่วงให้ความรู้สึกแห่งเสน่ห์และความปรารถนา เปรียบเสมือนคนที่สั่งสมประสบการณ์จนเริ่มสุกงอม ปรากฏให้เห็นเป็นความเปล่งปลั่ง ดังผลไม้สุก หรือสีของไวน์แดงชั้นดีที่ผ่านการบ่มอย่างพิถีพิถัน กลุ่มสีครามอมเขียวให้ความรู้สึกสุขุมนุ่มลึกมีภูมิปัญญาในแนวคิดใหม่ สร้างสรรค์และเคารพวัฒนธรรม การยอมรับการใช้ชีวิตในสังคมที่เต็มไปด้วยความหลากหลายของผู้คน กลุ่มสีเหลืองเปรียบได้ดั่งแสงสีของงานเทศกาลประเพณีในช่วงเวลาการเก็บเกี่ยวของไทย สีของดอกไม้ที่ผลิบานในช่วงฤดูหนาว รวมถึงสีสันของเครื่องบูชา หรือสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองที่ให้ความรู้สึกถึงบรรยากาศแห่งมิตรไมตรีที่มีต่อกัน จากนั้นทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ผ้าและงานหัตถกรรมชุมชน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของผู้ประกอบการโอท็อปจำนวน 52 กลุ่ม อาทิ กลุ่มผาสาทแก้วผ้าทอลายโบราณ และกลุ่มเครือข่ายย้อมสีธรรมชาติจังหวัดมหาสารคาม สาธิตการทอผ้าสาวไหม การย้อมครั่ง และเส้นไหมย้อมสีธรรมชาติ ซึ่งถือเป็นกลุ่มทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติ ที่สามารถย้อมสีธรรมชาติได้หลายเฉดสี ผ้าไหมแพรวาลายโบราณของกลุ่มแพรวาโสภารักษ์จังหวัดกาฬสินธุ์ทอผ้าด้วยเทคนิคจก เกาะขิด โดยใช้สีธรรมชาติในการย้อม ทั้งยังนำลายผ้าที่พระราชทานมาผสมผสานเข้ากับลายผ้าโบราณ แต่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ดั้งเดิม มีการนำองค์ความรู้การไล่โทนสี จากหนังสือเล่มล่าสุดมาประยุกต์ใช้ ให้เกิดสีสันใหม่ที่สวยงาม กลุ่มทอผ้าบ้านโนนกอก จังหวัดอุดรธานี มีการย้อมสีผ้าด้วยกลีบบัวแดงที่เป็นเอกลักษณ์ ได้รับรางวัลเหรียญทองพระราชทาน ประเภทผ้ามัดหมี่3ตะกอขึ้นไป ในการประกวดผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี โดยสมาชิก 14 กลุ่ม ยังได้กราบทูลรายงานส่งการบ้านผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาตามพระวินิจฉัย ซึ่งทรงชี้ให้เห็นถึงรายละเอียดงานแต่ละชิ้น พร้อมมีพระวินิจฉัยพระราชทานคำแนะนำและทรงติดตามความคืบหน้า พร้อมกับโปรดให้ผู้เชี่ยวชาญด้านผ้าและแฟชั่น มาให้คำแนะนำแก่กลุ่มทอผ้า เพื่อยกระดับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัยและเป็นสากลมากขึ้น